<laughs> กราบขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้ทำนานเลย ลืม ไหมไม่ได้ลืม แต่ไม่มีเวลาทำครับ เพราะว่า ผมต้องทำงานใหม่ เพราะว่างานเดิมมันถูกปิดไปแล้วด้วยของโควิด -19 นี่แหละ ผมก็จะทำงานใหม่แล้วทำงานใหม่ก็คือทำตั้งแต่8 โมงเช้าจน5 โมงเนี่ยเพิ่งเลิกมาผมก็เตรียมนี่เซ็ตกล้อง อัดเลย คือแบบแดดก็ส่องมา แบบถ้ากูไม่ถ่ายก็คือไม่มีช่วงเวลาถ่ายแล้วตอนกลางคืนก็คงถ่ายไม่ได้ ก็เลยต้องมาถ่ายตอนนี้ เนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิป เหมือนวิจารณ์เหมือนพูดไปเรื่อยเปื่อยมากกว่าเนาะคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลย หรือเปล่าน่าจะไม่มีเลยแหละ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เหมือนกับเป็นคลิประบายเนาะ ยังไงก็หากว่าผิดพลาดประการใดไม่เหมาะสมอย่างไรก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้านล่างเนาะควรจัดที่อะไรใหม่เนี่ยก็ บอกผมด้วยแล้วกันแต่ตอนนี้ผมคงทำได้แค่เท่านี้เนาะ โทษครับถ้าลองพูดถึงเรื่องโควิด -19 เนี่ย จุดเริ่มต้นมันจากประเทศจีนใช่ป่ะทุกคนรู้ แล้วมันเริ่มระบาดที่ไทยเพราะใครอ่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะปะไง ปะใช่เพราะปะประชาชน คนส่วนใหญ่เห็นเพราะว่าแบบ โลกนี้มันก็แค่ไข้หวัดธรรมดา เพราะตัวเองมันไม่ได้เป็นไงเพราะตัวเองไม่ได้เป็น พอเป็นมารับไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเป็น ผลสุดท้ายเป็นไงล่ะ กระจายหมดเละเทะกันไปหมด พอมันเละเทะไปหมดแล้วทำไงอ่ะ มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้ว พอมันกระจายไปเละเทะมันสายไปแล้วครับ แต่ อันนี้เราจะตัดโลกความเป็นจริงออก สมมุติ ผมเป็นผู้นำประเทศ ผมเป็นผู้นำประเทศ ใช่ไหม ผมเป็นผู้นำประเทศ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
ผมจะสั่ง ปิดประเทศเลย ที่ผมมีความคิดอย่างนี้คือถ้าเกิดผมลองสั่งปิดประเทศ พวกนักท่องเที่ยวถูกสั่งแบนละนอกจากมีกิจจำเป็นจริงๆต้องมาทำธุรกิจอะไรเงี้ยโอเคมีคนยืนยันรับประกันโอเค นักท่องเที่ยวคุณไม่ต้องมา ลงจากเครื่องมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนเที่ยวแล้วมึงเสือกเลยเสือกเลยมึงเสือกเลย ไปกลับประเทศไป ต้องเอาอย่างนี้เสือกเลยมึงเสือกเลยไปกลับประเทศไปไปเลยมึง ต้องอย่างนี้ครับ เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้คนไทยด้วยต่างประเทศด้วยมันปนกันหมดแล้วใครติดกันบ้างก็ไม่รู้ ใช่ไหมถ้าเกิดคนไทยกลับมาอ่ะคุณกลับมาแล้วก็กักคุณ14วันบอกชัดเจนกักตัว14วันเอาตรวจดูยิงหัวสมองปิดปิดปิดอ่ะไม่มีไข้คุณกลับยิงวิมีไข้มีอาการมึงไปโรงพยาบาลรักษาจบ นี่ผมคิดนะนี่คือความคิดตื้นๆคือรักษาจบ คราวเนี้ยพวกคนในสนามบินอะไรเงี้ยก็จะลดน้อยลงอัตราการลดน้อยลง แล้วพอมันไม่กระจายไม่ระบาด คราวเนี้ยเศรษฐกิจจากที่มันเหมือนจะดี เหมือนดีดีอะดีก็ได้อะ ดี มันก็จะได้ไม่ต้องยุบตัวมันจะได้ไม่ต้องเละเทะไง เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันเละเทะจัด พ่อค้าแม่ขายแม่งขายอะไรก็ไม่ได้ มีข่าวออกมามากมายแม่งพ่อค้าแม่ค้าฆ่าตัวตายหนี ทำนู่นทำนี่ขายบ้านขายนู่นขายนี่เพื่อมีตังค์มาซื้อของกิน ใช่ไหมมันไม่มีจะกินแล้วค่ะเนี่ย เศรษฐกิจมันก็แย่แต่ถ้าเกิดลองเป็นวิธีผม จากการปิดประเทศนะ ต่างประเทศคุณอพยพไม่ต้องมาเลยผมไม่มีน้ำใจกว้าง ไม่ให้เข้าประเทศกูไม่ต้องเข้ามา <laughs> ล็อกเลยไม่ต้องเข้ามาตอนเนี้ย อะไรอะไรมันยังไม่โอเคไม่ให้เข้ามา ให้มันชัดเจนไปเลย แล้วคราวนี้ต่างชาตินักท่องเที่ยวไม่ได้มา แต่เราก็ยังรับสินค้าเข้ายังส่งออกทำการค้าขายกันอย่างปกติ ใช่ไหม แล้วคราวนี้เศรษฐกิจของเราก็จะวนเวียนอยู่ข้างใน วนเวียนกันอยู่มีออกบ้างมีเข้าบ้างปกติ แค่นั้นครับ มันก็จะสามารถดึงเศรษฐกิจของเราอะให้อยู่ได้นี่คือความคิดเล่นๆนะ ถ้ามันวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยลองตัดกันมาโลกความเป็นจริง เขาแจกเงิน 5,000 เยียวยาผู้ที่ตกงาน ผมถามหน่อยเถอะ ถึงคุณไม่ตกงานอะ มันก็ต้องมีคนที่เดือดร้อน ใช่ไหมมันต้องมีคนเดือดร้อน แล้วใครช่วยคนเดือดร้อนเท่านั้นนะไม่มีเพราะอะไรเพราะคุณก็ยังมีเงินมีงานทำนี่ มันก็จริงแต่เขาสุ่มเสี่ยงเขาก็เสี่ยงใช่ไหมล่ะ และ คนที่ยังไงลงทะเบียนบางคนแม่งติดเกษตรกรเกษตรกรเกษตรกร ในความรู้สึกของผมถ้าเกิดว่าผมไปลงสมัครแล้วเป็นช่าง อะไรอีกอะตัดผมแม่ค้าในตลาดลูกจ้างแรงงาน ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเงี้ย มาสมัครเพื่อรับเงินเยียวยาแล้วแบบ โดนแบบว่ายังไงอะ คนเป็นเกษตรกร ผมไม่ใช่ลูกจ้าง เราไม่ให้ ความรู้สึกเหมือนกูโดนหลอกลวงมาไงก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ยความรู้สึกแบบมันทะลวงอกอะแบบ คือกูไม่มีใครช่วย แล้วครอบครัวกูล่ะ กูไม่มีงานทำ ความรู้สึกแบบ สร้างความหวังให้กับคนแต่มันไม่ได้ในจุดนั้น ถ้าลองมาตัดดูในโลกของผมสมมุติว่าผมเป็นผู้นำประเทศ
ไอ้สัส
5,000 ต่อ 1 คนไม่ ถ้าลองคิดดู 5,000 ต่อ 1 คนคุณทำอะไรได้มั่ง ถ้าวันไหนที่คุณต้องอยู่คนเดียว อยู่คอนโดเนี้ย หรือคุณต้องกลับบ้านทุกวันคุณต้องกลับบ้านทุกวันนะ มีพ่อมีแม่มีลูกมีอะไร ค่าน้ำค่าไฟใครจ่ายถ้าคุณเป็นสลักบ้านคนเดียวคุณได้ทำงานอยู่บ้านคนเดียว ใครจ่ายเพราะเขาบอกว่าให้แค่ คนที่แบบยังไงอะ เดือดร้อน เพราะไม่มีงานทำแต่คนที่ว่างงานอยู่แล้วคือไม่ได้ ใช่ไหมอ่ะโอเคผมเข้าใจละ แล้ว ถ้าเกิดว่าคนนั้นเป็นคนเดียวที่สามารถออกทำงานได้ แล้วเขาเกิดไม่มีงานทำเงิน 5,000 พอเหรอ เป็นผมผมบอกตรงๆเลยคือแม่งไม่พอ ค่าน้ำค่าไฟ ไปแล้วอะตัดไป ไหนจะค่าเช่าบ้านอีกนี่ถ้าเกิดบ้านเช่านะค่าเช่าบ้านอีกอะ น้ำมันรถ แล้ว 5,000 เดือนหนึ่ง บอกเลยครับไม่พอ ผมจะตัดปัญหานี้ไป ทุกคนจะ ไม่มี แล้ว แบบ 5,000 คนละคน ทั้งครอบครัวเลย
ทั้งครอบครัวเลย
จบ ให้ อะไรต่างๆมันรวบรวมเอารวบรวมให้จังหวัดนี้มีบ้านกี่หลังกี่หลังแจกไปแจกไปแจกไปใครโกงยึดทรัพย์ใครเอาเงินไปใช้ผิดรูปประเภทรู้ยึดทรัพย์ยึดทรัพย์แม่งเลย จบ ทีนี้เราก็ตัดปัญหาเรื่องเงินไม่พอละเพราะว่าเขาก็บ่นอยู่ว่าเงินไม่พอ แต่มีเงินไปซื้อกระสุนยิงเล่น ผมไม่เข้าใจ เนาะเขาก็บอกว่าตัดออกไปแล้ว30ที่จริงควรจะตัดเยอะกว่านั้นคือแบบ ต้องช่วยเหลือกัน เดี๋ยวผมพูดอะไรไม่ได้เดี๋ยวสุ่มเสี่ยงผมกลัวอยู่เลย <laughs> การศึกษานี่ก็เหมือนกันนะ สงสารเด็กบางคนแบบไอ้เหี้ย บ้านไม่มีทีวีไม่มีเน็ต ต้องไปอาศัยบ้านข้างบ้านข้างแม่งก็กลัวไม่ให้ดูด้วย ไม่ได้เรียนเงี้ย ก็อยากให้ช่วยนะทุกคนที่ดูอยู่ตรงเนี้ยใครช่วยสอนเด็กเหล่านั้นได้หรือใครช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้คือช่วย ผมเองนี่ก็ ช่วยอยู่เหมือนกัน เนาะตอนพักเที่ยงนะมีเด็กก่อสร้างเลย แม่งอ่านหนังสือเหี้ยตัวเรียนอยู่ป.4 อ่านหนังสือม.1 ป.1 อยู่นั่นแหละ ผมก็เลย สอนเขาหน่อย เท่าที่ผมมี ในสถานการณ์นี้ก็มีอะไรต่างๆที่ทำให้ผมเห็นได้มากมายนะครับ และมันก็ทำให้ผมเห็นอะไรอีกหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆของแต่ละคน ความเห็นแก่ตัวความโลภความเอาตัวรอด ความแบ่งปันต่างๆมันทำให้ผมเห็นยูทูบเบอร์ดาราหรือใครต่างๆหลายๆคนที่สามารถช่วยประชาชนเหล่านั้นได้เขาออกมาช่วย บางคนช่วยไม่ได้โอเคผมเข้าใจไม่เป็นไรบ้านคุณทรัพยากรทรัพย์ทุนมีไม่ถึง แต่การที่คุณได้อยู่บ้านรักษาความสะอาดรักษาตัวเองปลอดภัยจากโรครักษาสิ่งรอบตัวข้างรักษาความสะอาด เคารพกฎ คุณก็ช่วยโลกแล้วครับคุณก็ช่วยประเทศแล้ว นี่แหละครับที่ผมภูมิใจมากๆว่าคนไทยพอเวลามีวิกฤตอย่างนี้ก็ช่วยกัน แต่ผมก็เป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่ง ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็ทำได้ทั้งที่ผมทำได้ เท่านั้นแหละครับ ก็ อยากจะให้ทุกคนเนาะที่ดูคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกพี่น้องชาวไทย เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังต่อสู้กับชีวิต ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ผมคิดว่า พวกเราจะต้อง ผ่านมันไปได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น แต่ผมก็คงไม่มีอะไรมากมายเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ความสนุกสนานไม่ก็ต้องเป็นความตึงเครียด นะครับ <laughs> แต่ดูมันจะเป็นความตึงเครียดมากกว่า อะไรอะ เดี๋ยวแบบ ครับ อ๋อครับผมปัจจุบันนี้ครับ ครับผม ข้างบ้านทำไมครับ ไอ้บ้าผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้น ผมก็อยู่ของผมปกติอ่ะผม ทำ YouTube ทำคอนเทนต์อยู่ไงผมก็ ไม่ได้ทำอะไรมากมายผมก็ถ่ายคลิปในห้องผมเนี่ยครับผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ เฮ้ยผมจะว่าเขาทำไมผมเป็นคนดี ผมไม่ไป ไม่ผมไม่ไปผมไม่ไป จะไปทำไมผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ เอ้าคุณจะอย่างนี้ผมไม่ได้เอ้า เฮ้ย ไม่คุณ ไม่
Rizky Ayuba Remix.